นั่นนะเออเอาอุ้ยวะนั่งแบบเก่าวะเฮ้ยจังสั้น
ฮะ
นั่งแบบเก่าแบบก็ดูดีเว้ยอันนั้นเออเออเออนั่นนะเหยียบขามันนึงเออจังสั้นแหละดูดีเอาไหมมันมันจะปูเสียร่องเอาหลุดเออ
แบบเก่าจังได
อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่งนะอ่ามาที่นี่เอาอัดแถวได้มาที่นี่ อ่าอิดโรยมิวสิกสามสี่
เบิ่งอีเกิ้งยามใดหัวใจน้องเหงา กะเรื่องราวของอ้ายนั้นยังฝังใจ ฮู้กะฮู้ ว่าอ้ายนั้นมีคนใหม่ แต่เป็นหยัง ในใจคือจังบ่ลืม ภาพวันวานของอ้ายน้องยังจดจำ ส่วนความช้ำของน้องนั้นยังบ่จาง เมื่ออ้ายนั้น ได้มีคนเดินร่วมทาง คนอ้างว้างคนนั้นให้มันเป็นน้อง หากมือใด ที่อ้ายมีเรื่องทุกข์ใจ อยากเว้าระบายบอกน้องได้บ่เป็นหยัง ยังฮักอ้ายสุดหัวใจ บ่มีไผยังฮักคือเก่า ถึงน้องอาจสิเหงา สิอดเอา ให้อ้ายนั้นฮักแพงกับเขา เรื่องสองเฮาอย่าไปบอกไผ กอดของอ้ายน้องยังบ่เคยลืม ภาพวันวานของอ้ายน้องยังจดจำ ส่วนความช้ำของน้องนั้นยังบ่จาง เมื่ออ้ายนั้นได้มีคนเดินร่วมทาง คนอ้างว้างคนนั้นให้มันเป็นน้อง หากมือใด ที่อ้ายมีเรื่องทุกข์ใจ อยากเว้าระบายบอกน้องได้บ่เป็นหยัง ยังฮักอ้ายสุดหัวใจ บ่มีไผยังฮัก คือเก่า ถึงน้องอาจสิเหงา สิอดเอา ให้อ้ายนั้นฮักแพงกับเขา เรื่องของเฮาอย่าไปบอกไผ กอดของอ้ายน้องยังบ่เคยลืม จะเก็บฮักอ้ายไว้ในใจเจ้าของ บ่เรียกร้องบ่มีสิทธิ์ได้เป็นคู่ครอง เข้าใจดีในวาสนาน้องบ่สั่ง ยังฮักอ้ายสุดหัวใจ
โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ผ่านผ่านผ่านจวดจวดพี่น้อง เอ้ย นี่แหละครับ บรรยากาศสดๆครับ โอ้ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ เต็มฟอร์เลย
เต็มโพแล้ว
<laughs> อิดโรยมิวสิก อิดโรยมิวสิกนี่ครับ นี่ครับแฟนคลับหมอลำครับ อิดโรยมิวสิกของจริงครับผม <laughs>